สวัสดีเพื่อนสมาชิกที่น่ารักทุกท่าน เป็นที่ยอมรับว่าคนไทยเราเป็นนักดื่ม และเครื่องดื่มที่เป็นที่นิยมชื่นชอบก็คือเบียร์ วันนี้เราจะมาลองถาม เอ ไอ ว่า การดื่มเบียร์นั้นดีสุขต่อสุขภาพ หรือเป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างไร และนี่คือคำตอบที่ได้จาก เอ ไอ กินเบียร์ดีต่อสุขภาพจริงหรือไม่ การดื่มเบียร์ในปริมาณที่พอเหมาะอาจส่งผลดีต่อสุขภาพบ้าง แต่ไม่ใช่ว่าจะดีต่อทุกคน ประโยชน์ของการดื่มเบียร์ ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ การดื่มเบียร์ในปริมาณที่พอเหมาะ ช่วยเพิ่ม เอช ดี แอล หรือคอเลสเตอรอลดี ลด แอล ดี แอล หรือคอเลสเตอรอลไม่ดี ลดความดันโลหิต ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ ป้องกันโรคนิ่วในไต การดื่มเบียร์ช่วยเพิ่มการขับถ่ายปัสสาวะ ลดความเสี่ยงโรคนิ่วในไต บำรุงกระดูก เบียร์มีซิลิคอนแมกนีเซียม และฟอสฟอรัสช่วยบำรุงกระดูก ลดความเสี่ยงโรคกระดูกพรุน ลดความเครียด เบียร์มีสารประกอบที่ช่วยผ่อนคลายความเครียด ช่วยให้นอนหลับสบาย เบียร์มีสารประกอบที่ช่วยให้นอนหลับสบาย อย่างไรก็ตามการดื่มเบียร์มากเกินไป ส่งผลเสียต่อสุขภาพหลายประการดังนี้ โรคตับ การดื่มเบียร์มากเกินไป เป็นสาเหตุของโรคตับอักเสบ โรคตับแข็ง โรคมะเร็งตับ โรคหัวใจ การดื่มเบียร์มากเกินไป เพิ่มความดันโลหิต เพิ่มไตรกลีเซอไรด์ ส่งผลต่อโรคหัวใจ โรคมะเร็ง การดื่มเบียร์มากเกินไป เพิ่มความเสี่ยงมะเร็งช่องปาก มะเร็งคอหอย มะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งตับ อุบัติเหตุ การดื่มเบียร์ทำให้สูญเสียการควบคุม เพิ่มความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุ ปัญหาสุขภาพจิต การดื่มเบียร์มากเกินไป อาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพจิต เช่นโรคซึมเศร้า โรควิตกกังวล สรุป การดื่มเบียร์ในปริมาณที่พอเหมาะ อาจส่งผลดีต่อสุขภาพบ้าง แต่ไม่ใช่ว่าจะดีต่อทุกคน ปริมาณเบียร์ที่แนะนำให้ดื่มต่อวัน สำหรับผู้หญิง ไม่ควรเกิน หนึ่ง แก้ว สามร้อยห้าสิบห้า มิลลิลิตร สำหรับผู้ชาย ไม่ควรเกิน สอง แก้ว เจ็ดร้อยสิบ มิลลิลิตร สิ่งสำคัญคือ ควรดื่มเบียร์อย่างมีสติ ไม่ดื่มจนเมามาย และควรออกกำลังกาย ทานอาหารที่มีประโยชน์ เพื่อสุขภาพที่ดี ตามความเห็นของแอดแล้ว ไม่ว่าอาหารชนิดใด รวมทั้งแอลกอฮอล์จากเบียร์ การดื่มในปริมาณที่มากเกินไป จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ และที่สำคัญ เป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อเงินในกระเป๋าของแอด แต่ถ้าเพื่อนสมาชิกจะชวน แอดก็ยินดีไปเป็นเพื่อน ขอดื่มสักหนึ่งแก้วก็พอ หากเพื่อนๆชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ